สำหรับซอสหอยนางรมที่อยู่คู่ครัวคนไทยมานานหลายปี โดยคนส่วนใหญ่มักเรียกติดปากกันว่าน้ำมันหอยเป็นซอสปรุงรสในการทำอาหาร มีลักษณะข้น หนืด และสีเข้ม ผลิตจากส่วนผสมของน้ำตาล เกลือ ซีอิ๊ว ในประเทศมีหลายยี่ห้อ ซึ่งเวลาที่จะทำอาหารไม่ว่าจะต้ม ผัด แกง ทอด ก็มักจะใช้ซอสหอยนางรมเป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหารให้อร่อยขึ้นโดยซอสหอยนางรมนิยมใช้เป็นเครื่องปรุงอาหารในจีน ไทย เวียดนาม และกัมพูชา งานนี้ถึงต้องอุทานแรงว่านี่ฉันใช้ผิดวิธีมาตลอดชีวิตเลยหรือนี่สำหรับซอสหอยนางรมที่เชื่อว่าทุกบ้านต้องมีติดครัว เป็นวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้ในการทำอาหารกันอย่างแน่นอน ซึ่งเราเชื่อว่าหลายๆคนเวลาใช้งานเจ้าน้ำมันหอยเสร็จ ก็มักที่จะวางไว้ใกล้ๆกับที่เก็บเครื่องปรุงที่ใกล้ๆเตาเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานกันใช่ไหมล่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าทำแบบนี้อยู่ เรากำลังเก็บมันผิดวิธีนะ จริงๆแล้วซอสหอยนางรมที่เราใช้กันเป็นประจำทุกวัน เวลาทำอาหารนั้นการเก็บรักษาที่ถูกต้อง นั่นก็คือปิดฝาให้สนิทแล้วแช่ในตู้เย็นต่างหาก ซึ่งฉลากข้างขวดก็ระบุเอาไว้อย่างชัดเจน แต่หลายๆคนก็อาจจะมองข้ามการอ่านฉลากไป เพราะความเคยชินนั่นเอง เฉลยมาแบบนี้เรียกได้ว่าหลายๆคนเก็บกันผิดมาตลอดทั้งชีวิตจริงๆ ในที่สุดเราก็รู้แล้วว่าซอสหอยนางรมใช้เสร็จแล้วต้องเก็บตรงไหน ต่อไปใช้เสร็จแล้วเก็บให้ถูกที่ถูกวิธี ยืดอายุการใช้งานให้นานกว่ายิ่งขึ้นแบบสบายๆเลยทีเดียว